ลงบันไดไปครับ แนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้มาถูก นี่ นี่แม่ หลายคนถามผมว่า จะขึ้นไปบนนั้นได้อย่างไรเดี๋ยวตามผมไปครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ พบเดี๋ยวมื้อนี้วันที่สองกรกฎาคม ตอนนี้อยู่ช่องเขาคู่ หรือว่าหลายคนห้องช่องเขาขาด หลายคนถามผมว่า จะขึ้นไปบนนั้นได้อย่างไรเดี๋ยวตามผมไปครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป คลิปนี้ดูให้จบนะครับผมจะพาขึ้นไปอย่างละเอียดเลยครับ ตามเลยครับ คลิปอาจละยาวนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของช่องเขาคู่ ฝั่งพูนก็คือที่เป็นวัดนะ สำหรับผู้เลิศที่เยอะขึ้นไปนะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ฝั่งขาเข้าขาเข้ามุกดาหารมาจากกาฬสินธุ์นี่ฝั่งนี้ครับ ก็ต้องไปยูเทิร์นนะพุ่นครับ ไปฮอดพุ่นไปยูเทิร์นครับแล้วค่อยกลับมากลับมาทางนี้ครับ กลับมาแล้วก็ ตรงไปอีกครับจนฮอดทางแยกครับ เดี๋ยวผมพาไปครับ ชมยาวๆเลยครับพี่น้อง ตอนนี้รถผมจอดชุนกับห้ามทางก่อน รถ รถค่อนข้างจะแล่นเร็วครับแถวนี้รถแล่นเร็วขนาดอันตรายครับเพราะฉะนั้น ห้ามทางเวลาห้ามทางครับ ถ้าใครมีบุตรหลานเด็กน้อยมาด้วย ก็คือดูแลก็ดีครับ ตรงนี้คือเป็นน้ำสงสัยบ่ ตรงนี้คือเป็นน้ำ มองห้ามันเคยเป็นบ่อครับเป็นบ่อเป็นน้ำบ่อ คือน้ำนี่ซับน้ำซึมตลอดนะครับ นี่ห้ามมาฟังนี้ครับผม เราจะขึ้นไปยังที่นั่นนะครับ เออพี่น้องเบิ้งยาวๆเลยครับ อันนี้คือฝั่งขาอ้อจากมุกดาหารนะครับแล่นไปทางหน้าคือไปเป็น จังหวัดกาฬสินธุ์ โซนที่ว่าจะขึ้นไปนะสำหรับผู้เริ่มมัก อ่ามักปีนเขานะครับ adventure หน่อยก็จะ ไปมองหันครับ โซนนั้นแล้วก็ ปีนเขาขึ้นไปเลยนะครับแต่สำหรับผู้เริ่มมัก อ่าสบายสบายนะครับก็ต้องขับรถขึ้นไปนะครับ ถ้าได้เด็กน้อย ได้ลูกหลานมานำเจ้าต้องขับรถขึ้น ไปเลยครับผม จุดนี้คนมักจะจอดถ่ายรูปหลายครับ อ่าถ่ายรูป นี่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปครับ ครับ สำหรับผู้เรือทาเยอะหึนแบบ adventure หน่อยนะครับผจญภัยผจญภัยหน่อยก็นี่มาฮอดตรงนี้นะครับ ฮอดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมแนะนำเด้อ สามารถย่างขึ้นไปมองนี้ได้ครับนี่ ย่างไปมองหันครับ หรือว่าละปีนขึ้นนี้ก็ได้ครับ เนี่ยจะปีนขึ้นตรงนี้นะครับ ปีนขึ้นนี้ได้เลย สำหรับผู้ที่ชอบแนว adventure หรือว่าไม่มีเด็กมาด้วยนะครับ ขึ้นตรงนี้ครับ ก็จะค่อนข้างจะอันตราย แต่สำหรับผู้เลือเยอะเฮาวัดนะครับขับรถไปวัดเลยนะครับก็ต้องตามผมมาครับผม ไปโน่นเลยครับร้านกาแฟ ไปต่อครับ เนี่ยเมืองวิวเนี่ย ตรงนี้ลงครับผม รถแล่นเร็วขนาด รถค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะครับ เออวันนี้แว้นมาครับผม เนี่ย เอาไปยาวๆเลยครับ ไปยังร้านกาแฟนะครับ บี เอ็ม Coffee หรือว่า มาทางเบี่ยงนะครับทางเบี่ยงขึ้นไปยูเทิร์น หรือที่ถ้ามีเยอะยูเทิร์นนะครับเจ้ากะเลี้ยวเฮามองร้านป้าอย่างนะครับ ร้านป้ายางรถยนต์นะ กาแฟนะครับร้านกาแฟสด ร้านกาแฟ บี เอ็ม Coffee ครับ ตรงนี้นะครับเอาร้าน เลี้ยวซ้ายเอาร้านป้ายางรถยนต์ครับ ปะยางนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับผม มันผ่านหน้าร้านเข้าไปครับ หรือว่า หาวิธีเลือกอะไรครับที่ละเอามาซอยนี้ก็ได้ครับ หาวิธีเลือกอะไรเข้ามาซอยเอ่อเฮาเลี้ยวบ้านคำพอกก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ยถึงแล้ว ตรงไปเราเป็นบ้านคำพอกครับแล้วก็ตรงไปเลยก็เราเป็นตำบลโนนย่างอำเภอหนองสูงนะครับ กลับไปทางเก่าคือหนองสูง นะปลายบ้านคำพอก บ้านคำพอก ระยะทาง อ่าโค้งวกกลับมานี่กับประมาณ กิโลถึงไรครับ หรือว่ามีฮอตกิโล แปดร้อยเมตรประมาณนี้ จนฮอดวัดกะรวมแล้วกะน่าจะเป็นกิโลละ มาถึงนี่นะครับบ้านคำพอก ก็มีป้าย อ่าป้ายนี้ครับ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดเอ่อสู่มุกดาหารนะครับประตูสู่อินโดจีนนี่เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ เลี้ยวซ้าย เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาก็ระวังหมาหน่อยครับซอยนี้หมาดุ อันนี้ครับคือซอยเฮาวัด ไปตามถนนคอนกรีตเรื่อยๆครับจนกว่าเราฮอดวัด หมู่บ้านคำพอกครับเป็นหมู่บ้าน นวัตวิถีนะครับ เป็น หมู่บ้านโฮมสเตย์ด้วย หมู่บ้านโฮมสเตย์นะครับสามารถ มาเที่ยวมาชมวิถีชีวิตของ คนผู้ไทยได้ครับ ถึงแล้วครับวัดป่ารัตนมงคล เข้าไปยังประตูครับ ถ้าหมาเห่าไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าหมาเห่าไม่ต้องตกใจหมานี่ที่นี่ไม่ทำอะไรนะครับ ก็ขับมาจอดตรงนี้รถยนต์ แล้วก็เดินเข้ามา หรือมีมอไซค์ก็ขับเข้ามาได้เลยนะครับ ถึงแล้วครับ วัดป่ารัตนมงคล สถานที่ร่มรื่นครับ เพื่อนเราจัดเป็น สถานที่เช็คอินอยู่ครับ ก็มีพระอาจารย์กมลนะครับเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ถึงแล้วครับ จุดชมวิวมา ไปทางนั้นก็ได้นะครับ หรือไปทางไหนก็ได้ครับไปได้นี่เลย นี่ครับ วิวสวย วิวสวยที่หัวภูลม แอดบ้านคำพอกนะครับหลงรักหัวภูลม นั่งชม ทิวเขาสวยมา สวยไหม ไปเบิ่งเนาะ แนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้มาถูก นี่ นี่แม่ นี่มานั่งชมวิวตรงนี้ครับซิวๆเลย เอากาแฟมานั่งจิบ นะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี ท่านเพิ่งแกะสลักหินไปนะครับเป็น รูปของหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่ได้อ่านป้ายว่ารูปของพระอาจารย์ท่านไหนนะครับ ลงบันไดไป ลงบันไดไปครับ ตรงนี้มารีวิวหลายรอบแล้วตรงนี้ ก็ หน้าฝนนะครับยามฝน ผมแนะนำเออค่อนข้างจะอันตรายเด้อ เพราะว่า ดินมันเยอะสไลด์ครับมองกัน ผมเห็นจุดนั้นคือดินมันเยอะสไลด์นะครับ ถ้าฝนตกชุกนี่มีแน่ว่าแถวนี้มันละสไลด์บอนะครับเอออันตรายค่อนข้างอันตรายอยู่ อ่าแถวนี้ป่าเห็ดเด้อ แถวนี้ป่าเห็ดนะครับ เห็ดทุกชนิดเหาะเลย ไปครับ มองที่ผมว่า อ่าย่างขึ้นมา นี่นี่ครับคือ แกสลักนี่คือยังมีจากว่า ของหลวงปู่พี่เดินนะครับ คิดว่าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดป่ารัตนมงคล นี่ครับ อ่าที่นี่เย็นสบาย ถึงตรงนี้ พอตรงนี้สุดสิ้นสุดที่มีล่าวจับนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายมากสำหรับเด็กๆ อย่ามาถึงนี่ครับ ตกลงไปนี่โอ้ มันกะ ตึกสองชั้นอยู่ได้นี่ นี่ครับ งามแบบนี้ ขึ้นมาจากบุญก็ได้ครับแต่อันตราย นะเพราะฉะนั้นมีแนะนำนะครับ แล่นไปพูนเลยดีกว่าแล่นไปมองป้ายางท่านก็เลี้ยวโค้งโค้งกลับมาครับโค้งกลับมาพี่ มาเฮาวัดเลย บนนี้ก็ สวยงามครับ เนี่ย ชมวิวทิวทัศน์ภูเขา โดยเฉพาะยามฝนนะครับยามฝนหรือว่าปลายฝนต้นหนาวนี่โอ้ ลมเย็นจนๆครับผม เวิร์งนี่คือป่าเห็ดมาเลยครับดอกกระเจียวกับตะเก้าหลายแต่สมือนี้หายากนะครับ รีวิวเพื่อเบิ่งกันเด้อว่าทางขึ้นวัดวัดป่ารัตนมงคลเนี่ย ขึ้นทางเรือนะครับเอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งว่าอัน ที่พบ ซาก ไดโนเสาร์หรือว่าซาก เอ่อต้นไม้ที่มันกลายเป็นหินนะครับนี่อันนี้คือต้นไม้ ต้นไม้ที่กลายเป็นหินนะครับ สถานที่พบกับบริเวณแถวนี้นะครับแถวบางกะพอกเนี่ยแถวเนี่ย ที่ผมพาไปเบิ่งไดโนเสาร์นั่นแหละ นี่อันนี้คือ ไม้นะครับ อันนี้เป็นทำไมเป็นนอกก่อนนี่ไข่บ่นี่ไข่ไดโนเสาร์บ่ อ่า นี่ครับนี่คือไม้คือเดี๋ยว เนี่ย ไม้ที่เพิ่นเก็บมานะครับเก็บมาแถวนี้ละ แถวมองคุดพบไอ้ เต่าล้านปีนั่นละอันนี้คือไม้เออ มาดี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  ไม้ไม้ที่กลายเป็นหินนะครับนี่ มาดีมาดี